บอกเลยว่าคอนวันนี้ร้องเล่นเต้นกันน่ารักมาก เล่นกันสนุกสนานจ้า หยอกเล่นเต้นกันแบบว่า อืมเนาะ พี่ เอฟ ซี ก็น่ารักมาก แล้วคนเยอะมากนะทุกคนบอกเลย คนไปให้กำลังใจน้องเยอะมาก เขาน่ารักกันมากอะทุกคน ดูเขาสิ เต้นกันสนุกสนานเลย บอกเลย feel มันแบบ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละของบุ๋มอะมีเล่นในนะจ๊ะ อืม พูดอะไรได้ไหมล่ะ ได้เนอะ ไม่เอาดีกว่า น่ารักมากอะทุกคน แค่นี้ก็มีความสุขนะ คอนคู่อะ ด้วยชิปคู่แบบบุ๋มอะ ไม่ต้องการอะไรมากมาย แค่เขาอยู่ด้วยกัน แค่เขาขึ้นเวทีด้วยกันอะ ยังน่ารักเลย แต่ปายทำผมทรงนี้สวยนะ กะจะให้ดูเท่ดูหล่อไงสวยสังงั้น เอ็นดูลูกสาว
ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวนอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จ้าพอดีปะพอทุ่มตกมาแต่งองค์เรียงรายและทั้งแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี ลมหนาวก็พัดมายามราตรีไอ้แหลมโซพีก็ออกมาที่เทนเรา ชีวิตยายแหลมนันนา ผมยาวสีขาวเก่าใจ หมดเรี่ยวแรงก็เราลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ มาเป็นอาชีพต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ การเพลงแจ๋วแววสะใจถ้าจะดูต้องไปที่พัทยาพัดพง แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบพอหุ่นมาโชว์คือคักแท้โนอายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แต่โน โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสไตล์รุ่นว่าหน้าตางามพร้อมคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้ขอบคุณรูปรอ เรื่องพูดสิบหรือพูดสิบโอ้ ละนา โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้โหละนา
ลูกไป
ลืมลืมลืมหูสิบลืมลืมลืมหูสิบ
ลืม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 หูสิบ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  อ่าไปลูกไป
ขอบคุณจ้า
กินเต็มเลยนะกินเต็มเลย
งูเงินขึ้นกันเด้อมาลองไปสองเพลงหนึ่งกันแล้ว ลูกไปลองฟังแสดงไปอย่างนั้นเลย
สวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงนั้นมีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวเฟี้ยวมีแต่คนจับจับแล้วพี่จะไงดีครับถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ๊าบจับของแท้จับของแท้จับอุบลจับของแท้จับของแท้จับของแท้จับตัวจริงต้องมาจากของแท้หนูจะไม่งูกิ้งงองแงงองแงแต่งตัวกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักกุ้งกุ้งปิ้งปิ้งกองแกง จับของแท้จับของแท้จับป้าแดงจับของแท้จับยายน้อยจับของแท้จับได้หงจับของแท้จับเจ๊หงจับของแท้ ของแท้ของแท้
ผลงานเพลงต่อไปจะเป็นเมลอนเมลอน
เดี๋ยวผมจะร้องให้แล้วคุณเต้นนะครับ
ร้องได้หรอ
ได้ครับ
ผมเต้นได้
เชิญเลยครับ
สักเดียวไปแล้วมันจะเริ่มเป็นแลนแฟนแฟนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วเนี่ยต้องทำยังไง
ถ้าเตรียมด้วยนะครับ
คนสามก็มาคนสี่ก็มากูไม่ไหวไอ้นี่มันเป็นไปได้ไง
ช้าก่อน
เมมันเต้นยั่วแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
คนโสดขอเสียงหน่อยแล้ว บางคนก็มากับผัวแต่ก็ยังว่าตัวเองโสดอยู่ เชื่อได้ไหมเนี่ย
โสดอยู่แต่มากับเมียเฉย
เตรียมตัวเตรียมตัว Let's go ตัวคนที่ ตัวคนที่มันหมดใจเมื่อหมดเวลาก็ไปจะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้มีใครตายลองใช้ชีวิตแบบใหม่ก็ทำมันไปแบบนั้นเพราะความรู้สึกของเราก็มีเรามันก็ไม่ต่างกัน
ๆไม่ว่าตั้งแต่เดิมเมื่อแรกกันแล้วก็ต่างคนต่างเดินไม่แก้ไขแล้วไม่ถึงไม่เรื่องเชิญอย่างนี้รักไม่แต่จะมองมันก็ไม่แฟร์จะคุยก็คุยตอนเช้าตอนนี้เมา
ก็แค่ความโสดมันก็มาอีกครั้ง ที่มัน
ก็ไม่ตาย
ก็จะเชื่อว่าอย่างนั้นฉลองกันไปคืนนี้จบกันไปให้พอดีเราเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคยก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง
จะคนรัก
จริงก็ไม่จริงไม่อย่างนั้นจะคิดมากไปทำไมเราต่างคนก็เหมือนกันลองโสดไปสักหนึ่งปีลองให้ใจคนที่ ต้องมีสักวัน